จินตนาการดูสิว่าคุณตื่นขึ้นมาครึ่งคืนแล้ว พบว่าบ้านของคุณถูกน้ำท่วมจนมิดเอว นั่นแหละคือความจริงที่ชาวไทยหลายคนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ แต่เรื่องราวนี้ไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้น เพราะรัฐบาลกำลังเร่งมือจัดการกับภัยพิบัติเหล่านี้อย่างจริงจัง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป นายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกุล ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือที่เรียกสั้นๆว่า คภ.ครั้งแรกของปี 2568 เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม เวลา 14:30 น.ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยมีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างๆ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างครบครัน เพื่อบูรณาการทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัย จากอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม ซึ่งเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หลายจังหวัดทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักต่อทรัพย์สินและชีวิตของ ประชาชน ก่อนเริ่มประชุมนายอนุทินได้กล่าวถึงความสำคัญของการประชุมครั้งนี้ว่าเป็นการประชุมครั้งแรกของรัฐบาลชุดใหม่ และมีเรื่องสำคัญที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบ โดยเฉพาะสถานการณ์ภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นเช่นน้ำท่วมวาตภัยและดินถล่มซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่นอกจากนี้ประเทศไทยยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของพายุแมตโมตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปรวมถึงมรสุมที่นำมาซึ่งฝนตกหนักและฝนตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และล้นตลิ่งในหลายจุดรัฐบาลแสดงความห่วงใยอย่างยิ่งต่อสถานการณ์เหล่านี้และได้ กระจายคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ในจังหวัดต่างๆที่ประสบอุทกภัยเพื่อติดตามสถานการณ์ให้ความช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้ประสบภัยพร้อมทั้งสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการเยียวยาประชาชนโดยเร็ว การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อนำเสนอแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยประเมินแนวโน้มสถานการณ์ในอนาคตและหารือเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือและเยียวยาที่จะดำเนินไปอย่างเป็นระบบและบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดผลอย่างรวดเร็วและครอบคลุม แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นแตกต่างบางคนอาจสงสัยว่าการบูรณาการนี้เพียงพอหรือไม่โดยเฉพาะในยุคที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นเช่นกรณีน้ำท่วมใหญ่ในอดีตที่หลายคนยังจำได้หรือแม้แต่ดินถล่มที่อาจเกิดจากป่าไม้ถูกทำลายคุณคิดว่าการดำเนินการของรัฐบาลครั้งนี้จะช่วยป้องกันภัยในอนาคตได้จริงหรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามการที่ประชาชนเองต้องมีส่วนร่วมในการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ เช่นการเก็บกักน้ำหรือสร้างบ้านที่ทนทานมากขึ้น เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นหากคุณยังไม่คุ้นเคยกับคำว่าคภ.มันคือคณะกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นเพื่อจัดการกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเป็นระบบเช่นน้ำท่วมหรือแผ่นดินไหวโดยรวบรวมหน่วยงานต่างๆเช่นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือกระทรวงมหาดไทยเข้ามาช่วยเหลือกันและนี่คือตัวอย่างที่ดีของการทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ในที่สุดการประชุมนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาแต่คำถามสำคัญคือ คุณเห็นด้วยกับแนวทางการบูรณาการนี้หรือไม่ หรือคิดว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังทำให้ภัยพิบัติรุนแรงขึ้น เราควรเตรียมตัวอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อร่วมสนทนากันนะครับ